สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าที่ติดตามรับชมช่องสาวหนุ่ยนะคะมื้อนี้หนุ่ยมาทอดอีนูนให้เบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะนี่คืออีนูนที่ได้มานะคะหนุ่ยก็สิเด็ดปีกตัดขาแล้วก็ไปทอดนะคะให้มันกรอบๆใส่ใบมะกรูดใส่ ใบเตยนะคะแล้วก็เอามาแพ็คเป็นถุงเป็นถุงไว้นะคะถุงละ100ตัวนะคะเผื่อมาซีลสูญญากาศอันนี้หนุ่ยเฮ็ดขายเด้อค่ะพี่น้องใครสนใจก็ติดต่อได้ ถ้าทอดเสร็จแล้วสิมาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ ทอดใส่ใบมะกรูดใส่ ใบเตยนะคะ แล้วก็สิคลุกเกลือให้หน่อยนึงนะคะเสร็จแล้วนี่ก็สิมานับเป็นแพ็คจั่งซี้ค่ะ แพ็คละ100ตัวนะคะ แล้วก็จะซีลถุงมาแล้วค่ะพี่น้องก็เลยได้ซีลสุญญากาศนะคะ ก่อนหน้านี้ถุงเบิด นี่ค่ะเดี๋ยวแพ็คต่อค่ะพี่น้องพัดลม
นี่ครับพี่น้อง เราก็ได้อีนูนแล้วนะครับพี่น้อง นี่ก็คืออีนูนของเรานะครับพี่น้องเราได้1แพ็ค2แพ็ค แล้วก็3แพ็คนะคะ นะคะพี่น้อง นี่น้อย ทำไมหา อร่อยครับพี่น้อง ฟังเสียงเสียงให้ได้และได้ ตัวนี้ไข่ แต่หนูบอกมักตัวไข่
หน่อย
พอแล้วครับ นี่ครับ ค่ะ
อีนูนแดงพวกนี้ก็สิเบิดฤดูกาลแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ราคาที่หน่วยขายอยู่ช่วงนี้ก็คือ100ตัว180บาทนะคะทอดให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็แพ็คสูญญากาศส่งแบบนี้ล่ะค่ะอีนูนแดงพวกนี้ก็เฮ็ดรายได้ให้หน่วยพอได้เลี้ยงลูกล่ะค่ะก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆเฮ็ดเบิดทุกช่องทางล่ะค่ะเพราะลูกชายกินนมเนาะค่ะเขาหย่านมมื้อใดก็คือสิสบายกว่านี้ล่ะค่ะวิถีแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะพี่น้องใครสนใจก็สั่งออเดอร์หนุ่ยในใต้เพจนี่ล่ะค่ะใต้ YouTube นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวหนุ่ยสิ add ไลน์ไว้ให้นะคะ add ไลน์มาสั่งมาออเดอร์ล่วงหน้านะคะเพราะว่าพวกนี้เราต้องหาก่อนเนี่ยค่ะมื้อนี้หนุ่ยได้ทั้งหมด800โตนะคะ800ตัวถุงละ100ตัวมันค่ะเป็นตากินนะคะ ไผสิเอาไปทอดใหม่อีกก็ได้เด้อค่ะ อีนูนนี่สิตัดปีกตัดขาแล้วก็แช่น้ำนะคะ ให้ขี้มันออกแล้วค่ะ เห็นบ่คะ นี่ท้องเหลืองอุยหุยท้องเหลืองนี่ก็คือเขาไข่เด้อค่ะ อีนูนนี่ก็คือไข่ 100%นะคะ พี่น้อง ถ้าบ่ไข่ก็คือเขียวถือตัวผู้เด้อค่ะ มึงค่ะ งาม งามค่ะ อย่าไปโฟกัสอยู่เล็บแม่ค้าเด้อค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ